แล้วก็มาเบิ่งอยู่บ้านจ้า
สบายดีเด้ อ สบายดีสวัสดีพี่น้องเออลุงเพิ่นพาเที่ยว
ได้
ชมภาพบรรยากาศบนท้องถนน
สบายดี สวัสดี
สบายดี
สวัสดีจ้า
สบายดี
เดี๋ยวไปเที่ยวกันพี่น้อง กาสีค่ำๆเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยออกจากบ้านมาเนี่ย
แหม้
โอ
โอ
ย
เออ้
คากะลีนี่นะน้องเก่ง แบบนี้แล้วน้องมังน่ะ
เออ
อ่า
ไปแล้วไปแล้ว
เบิ่งที่ละทางถนนเมืองไทยไทยเบิ่งเพิ่นเบิ่งแนวมานะ
ออน
เอ้ย
เอ้ย
ออนซ้อนออนซ้อน ออนซ้อนถนนด้วย
คากะลีติ
ไอเซนนี่
บ่
เซนเซนนี่จากโคกประวายไปเซโนนะพี่น้อง
โอ้ว่าดีลุงเก่งเส้นนี่นั่น
เออ
คนไทยเป็นอย่างเรื่อยถนนดีๆคือทุบทิ้งอันที่ทุบทิ้งผมขอยกไปไว้บ้านผมซะ <laughs> จะไปไว้อยู่แล้วนะ
ขอดิ
เออ แล้วผมสิเป็นคนเอาเองบอกว่าซั่นผมจะเอาไว้ลาวว่าซั่น
โอ้หลานสาวพาสิ่งชากะลีพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
อู้ สุดยอดสุดยอดสวยงาม
โอ้ แท้ แต่ก่อนเคยเห็นแต่ในคลิปบอโบนี่นะ
เออ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นตัวจริง เห็นตัวจริง
ว่าไหนว่ารถแล่นนี่บ่
เห็นแล้ว
รถแล่นที่เสาไฟฟ้าน่ะเมืองลาวมีบ่ รถแล่นถึงเสาไฟฟ้า
สุดยอดเลยนี่นะ
โอ้ สวยงามอะดิ เสียที่แต่ค่ำก่อน ภาพก็สิมืดๆแน่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแบบออกมากลางวัน
มาแต่เช้าบ่ได้มา มาแต่เช้าบ่ได้โชเฟอร์ เจอรถยางไปวางยาน้องสาววางยา
โชเฟอร์ อู้
โอ้ยพี่น้อง
สุดยอดสุดยอดสวยงาม
แท้ แต่ก่อนเคยเห็นแต่ในคลิปบอโบนี่นะ
เออ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นตัวจริง เห็นตัวจริง
ว่าไหนว่ารถแล่นนี่บ่
เห็นแล้ว
รถแล่นที่เสาไฟฟ้าน่ะเมืองลาวมีบ่ รถแล่นถึงเสาไฟฟ้า
สุดยอดเลยนี่นะ
โอ้ สวยงามอะดิ เสียที่แต่ค่ำก่อน ภาพก็สิมืดๆแน่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแบบออกมากลางวัน
มาแต่เช้าบ่ได้มา มาแต่เช้าบ่ได้โชเฟอร์ เจอรถยางไปวางยาน้องสาววางยา
โชเฟอร์
เปิด
เสียที่เสียที่แต่
บ่มีจังนี้เงินซื้อของเขาน่ะนั่น
เออ มีเงินสบายมากเลยนี่นะ
ตลาดดอนควง
เราเราก็ย่างเข้าไปบ่มีน้ำค้ำน้ำนั่นคือไอ้ที่เขาย่างไปเนี่ย
หืม
เป็นปูนเลย
อยู่ในนะ
เออ
อยู่ข้างในบูมีนั่นเลย
นะบ่มีไม้กาดไปย่างขวบน้ำเน่าน้ำ
เย็นวะ
ว่าเล่นนะ
บ่มีคำเน่า
เด้ลุงปั๊มแทงน้ำนี่
นี่แหละป้าป๋า
ก็พี่น้องเอ้ยนั่งชมวิวอยู่ข้างนอก
ให้เขาฟังน้ำเนี้ย
นี่ สุดยอดเลย
ป้าบักซิบว่ะ
นี่ บรรยากาศ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วพี่น้อง บรรยากาศบนท้องถนนอยู่ อ่าจังหวัดโคราชสีมา เว้ายากหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
นครราชสีมา
เออ มา เลาะ จักสิเพิ่นสิพาไปทางใดนี่
รุ่นรุ่นรุ่นว่าสิไปฮอดไส
มันเรา
เออ
ไปเครื่องกรุงเทพมันเรา
ก็
หึ
เครื่องกรุงเทพ
ของข้าปานนี่นะ
อ๋อ ฮอดไสเขาใหญ่
เออเขาใหญ่ปากช่อง
ไปไกลนี่จ้ะ
เว้าดีลง
คือพาไปไกลแท้ลุง
แค่นั้น ของดีอยู่นู่น
อ๋อ
เว้าดีบ่
ว่าอีเด็ดอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้ยลุงเก่งนะ
โอ้ยเว้ย ตัวคนบ่เคยมาแล้วบัดนี้
คนบ่เคยมาบ่ไหนก็คือเนี่ย
ตัวคนบ่เคยมา
ยังไกลบ่นี่
มาขายต้องมันอยู่เส้นทัน
อ๋อ
เออส่งยายนี่
อ่า
เพิ่นอยู่อยู่ไสเพิ่นอยู่
เส้นทันหลังเส้นทัน
โอ้ยพี่น้อง
ติดติดไป
สวยงามอีหลีพี่น้อง
งามอีหลีเนาะเด้อ
ไฟแดง
ตั้งกล้องก่อน
กลับเลย นี่มีแต่รถลันลันแบบนี้
รถคือหมดงามอันนี้หลายแท้
โอ้
<laughs>
คักอีหลีนี่นะ มาเบิ่งรถโดยเฉพาะ โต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  โต เอ้ย
โอ้ยน้ำกระเด็นเห็นบ่
ยากเลยว่ะ ขึ้นมาตอนไหนเนาะบ่เห็นรู้สึกเลย
โอ้ยแต่เนินนี่ก็เมื่อเฮ็ดโคกประวายก็เหลือทีบแล้ว <laughs>
เออ ไม่รู้ว่ากี่ล้านนะ
เออ
อ่าไม่ฮับเลยซึ่งจะตาย
เก่งและหนีมาเกิดอยู่บนเจริญปาเนาะ
ก็เลยตัดสินใจ
เออเอาไปเอากระต่ายน่องน่องรอด
บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยได้ว่าสิได้มาเห็นนี่นะลุงเก่งน้องบ่ได้คิดเลยแหละ
โอ้ถูก ถูกรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดคอนโดไว้เลย
อ๋อเห็นเห็นซำนี้ก็โอเคแล้วบ่ได้มาก็ได้
ต้องคนเดียวดอก บ้าน ธรรมดาก็ดีแล้ว
จักเขา เฮ็ดหยังน่ะแบบแบบเอ่อเป็น ที วี เป็นจอเด้อหะ
อ๋อ
ฉันสิเบิ่งนะ
นี่เนาะแจ้งว่าว่าเลยเหรอ
เออ
บ่คักแท้น่ะ
โคกประวายบ่
โทรทัศน์ใหญ่บ่นั่นน่ะ
ได้โคกประวายมานี่คนเที่ยวมาหญ้าเดินบ้านตายเบิดมาเบิ่ง
เนาะ โอ้
มันสวยงามอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย สวยงามแฮงอีหลี
ในเมืองเซโนเด้อนี่พี่น้องเอ้ยฟังเอาเบิ่งเอาเมืองเซโน
เออ เมืองโคราชเมืองโคราช นครราชสีมา
ประเทศไทยที่นี่คือประเทศไทยลูกเก่งนะ
อาคาร เฉลิมพระเกียรติ
ไอ้ลูกสาวไอ้มันเรียนนี่นี่จบ
ว่า
ปปวส
อันนี้
ปวช สายสาขาคอมพิวเตอร์อยู่นี่
ว่า จะปีลงดิ
ไอ้ ของเขาเบิดแหละ
โอ้แหงไม่ได้
วันนี้สลามแก้วอีก อ่างสภาไอที
โอ้ สุดยอด บรรยายบ่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย ในภาพบรรยายเลย สุดยอด
นั่น เธอ เธอ
ฮะ
เธอไม่นอนเถินที่วัน
มันยังลูกเก่งสูงนั่นน่ะ
หอคอยที่ว่าที่บ้านนอกขึ้น ขึ้นไปปุ๊บเออขึ้นไปมันจะมีกล้อง
มานะ
เห็นโคกปลาวายบ่ขึ้นเลย
อ๋อ
ขึ้นไปค่อยเห็นโคกปลาวายบ่ลุง
เออ
สูงค่ะเนาะ
แต่มันจะมีกล้องส่องไป
สูงสูง
นะ
สูงสูง
โอ้สูงไปได้เด้อแสดงงาน
เรามา
สวยๆพุ่นว่า
สวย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 
อันนี้ห่างนี่นี่ที่ว่าห่างสั้นๆตัวนี้แหละ
อ๋อ ค่ะกันนี้เนาะ
งามหลายงามหลายเมืองโคราชพี่น้องเอ้ย
นกนกนก
นกอีหยังหลายแท้นี่ อู้ ตอนกลางวันคือสิคักนกเนาะ
กลางวันไม่โยไปหากินอันนี้อันนี้นอนนี่เนี่ย
ดิ
ค่ะเก้าอี้
อู้อาคารหยังทางนี้นี่อพาร์ตเมนต์นี่
อ๋อเป็นยังลูกเก่งนี่
คอนโดของแม่นะครับคอนโด
คอนโด อ๋อ สูงที่สูงว่ะ
อู้ งามหลาย
ว้าว สูงเลยนะลูกเก่ง
ไอ้โคราชนี่รองจากกรุงเทพหรอกนะ
อ๋อ
ที่อันดับ
เห็นแล้วบ่อยากเมื่อพี่น้องเอ้ย
อยากอยู่ต่ออีกสัก
แม่นอยากหาเบิ่งไปเรื่อยๆเข้าไปในเมืองกรุงพุ่นแหละ
พอเจอเอาจำนี่กับพ่อก่อน
สุดยอดสุดยอดหลาย อุ้ย สุดยอด
นี่
ใช้กรุงเทพนะ
เป็นที่
เออเถอะ ผู้ใดพี่น้องเอ่ยถือหวยลอตเตอรี่ก็เด้อสิได้ไปกรุงเทพ
โอ้ยหมดยาวอ่ะหลายหลาย
อ๋อโตหลานพาเฮ็ดได้บัด
ข้างบนนี่บ้านน้าเจ้าแลนพานนี่ประจำ กลับไปกรุงเทพ
โอ้เออ
เส้นนี้
เออ
ซั่นบ่
เนี่ยเจะแลน
แต่แต่เก่าเจ้าเคยขี่บ่นะเส้นนี้
เคยเคย
เฮ้ยมานี่เลยเนี่ย
ขึ้นนี่แหละ ขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้แหละ
เจ้าคือตื่นเต้นแท้ซะ
ตื่นแล้วเนาะบ่เห็นหลายปีเลย
เออ
มันแปลกหูหูแปลกตามันแปลกหู
เออ เห็นแต่บ้านนอกเว้ยเบื่อบ้านนอกเลย
จะแลนขึ้นข้างบนเราไปโค้งลงนะ
นอนอยู่ใต้สะพานลอยนี่ก็โอเคแล้วเฮานะ <laughs> โอ้
อ๋อลูกช้างนี่ จับอยู่เพื่อนอยู่ไรสั้นไหนเนาะ โอ้หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ได้เมืองโคกบวายเด้
สี่ เป็นจังอันว่าลงเจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้โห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 เอ้ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดเซนนะนี่นะไปกรุงเทพบ่ต่อ
ไม่น่ากันยังรถติดอ่ะ
บ
ยังบ่พอรถอยู่ดิ
่
เออ
ยังบ่พอรถแล่นอยู่
เอารถป่านนี่ยังถนนยังบ่พอรถอยู่ว่ะ
ไม่น่านะรถติดเสย
อลังการอันนี้นะ
พี่น้องเอ้ยสวรรค์เมืองคนสวรรค์เมืองคนอะไรรอน
เพิ่นน่ะเฮ็ดได้จังไดเนาะ
โอ้ย
โอ้
โอ้
อ๋อ
เมืองลาวบ่มีแล้วแบบนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่
เมืองลาวไม่มีแล้ว
แปดแปดเจ็ด
แปดเส้นบ่น่ะ
เออ แปดเซนถนนยังมีไฟหนาว
อ่า
อ้าว
ไฟสูงสูง เฮ้ยพี่นะ อาซินาเด้อ เบิดเลยว่ะ เบิด อาจอด สิบบาทสิบบาท
อันนี้นะ
บอกพูดถึงนะ
ว่าเขาเจ้าค่ะก็ลงขางเครื่องแม่
อันนี้บ่ได้เก็บจักดีเนาะ
เบิดเลย
หากะเปิดลุงยังว่าอยู่เด้
โอ้
ตลาดรถแล้ววะลุงกระดอกกระเดี่ยแท้
เออดูถ่ายคลิปแล้ว
ผมมีหมดจอดซ้ำ
หาหม่องจอดยากแล้วพี่น้องเอ้ย
เชื่อเมื่อย บ่มีฮอดบ่อนจอดนี่ เอาเอาเอาตั้งแบบนั้นบ่
สูบยา
อืมถ่ายรูปไว้หน่อย
ฮะ
ถ่ายรูปไว้หน่อย
ถ่ายรูปไปเลย
สูบยา สูบยา
หนึ่งสอง น้องเก่งคือบอกอย่างนั้นมาซะ <laughs> เห็นเบิดสองเลยเดี๋ยวนี้หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ฮะ
เห็นนี่คือ
ลาวไม่มี ลาวหาเบิ่งบ่มีแล้วแบบนี้ หาดูไม่มีแล้ว
ความกว้างเนาะ
นั่งรถไฟเซ็กวัน เจอแล้วน้องสาวเจ้านะ บ่ โอ้โอ้โอ้
ไปยางยางตายอีก
เออ
โอ้ยางดอกเว้ยโทรศัพท์บ่มีโทรจักเบอร์
<laughs> ติดต่อไม่ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย แซ่บแซ่บบ่
ได้สูบยานี่นี่
เป็นจังได ห้าพันบาท อร่อย ยำใช่ไหม
จะออกนอกไปก็หู้แล้วว่าต่อ
คือ หลวงปู่นำพาเซียว ดีใจแล้ว
พอเราจนอิ่มข่อยขี้ข่อยมานะ
เอากี่นาที
มามามาปรับหมักซิบเลยแบบนี้นะ
ให้เพิ่นเช็ดนั่นแหละ เบิดแล้วบ่กุ้งแช่น้ำปลาเรานะ
นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไส้กรอก
ตอนนี้รอไส้กรอก
บิน
หลานสาวยังไปหาซื้อมาอยู่
อืมบินมาซื้อเออบินมากินกุ้งเมืองไทยโดยเฉพาะ
แม่นครับ
ไหนยามโชว์หน่อยไอ้ของในฝันเขาน่ะ อืม
นี่แหละ
ของในฝัน
กินยำเมืองไทย
มากินยำอยู่เมืองไทย
เออ เออ
เดี๋ยวมากินอยู่บ้าน
เออ
ป้าหลานหลานสาวกับลุงเก่งจัดจัดจัด
จัดหนัก
กันหนัก
หนักกันเลยพี่น้องเลย
อืม
ถือว่ากลับบ้านแบบบ่ผิดหวังเลยมารอบนี้
อืม
แบบ
บ่ผิดหวังเลย แบบ
บ่รู้ บ่รู้ว่าสินั่นหั้นนะ เพราะว่ากิน
จักสิว่าจังใดเนาะ
เออ ของเราบ่เคยกินก็ได้กิน
เป็นภาพที่ระลึกเลยแบบ ลืมบ่ได้หั้นนะ
คือสิ คือสิได้มาอีกอยู่
บ่เมื่อนี่ก็อยากมาอีกแล้วแบบนี้นะ
เฮ็ดเวลาเราเกี่ยวข้าวเมื่อยเมื่อยเนาะ มานั่งกินไปสิ
อ๋ออ๋อ
คือ คือจั่งคนบ่ได้เฮ็ดนานี่เนาะ มานั่งกินอยู่นี่เนาะ
หวาน
เออ คือจั่งคนบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ผู้อยู่ข้างหลังก็งามกับผู้อยู่ข้างหลังก็งามพูดย่างไปย่างมาก็ได้
โอ้
ตากล้องอิจฉาเดี๋ยววางโทรศัพท์ทิ้ง
<laughs> อ่าๆ ส่ำนี้ก่อน
ยาวสองนาที
เป็นไข่มดแดงยามนี้ก็มีพี่น้อง
ข้อยมากินไข่มดแดงอยู่โคราชเด้อพี่น้อง
ไหนไข่มดแดงนี่นี่แกงใส่หยังก่อว่า
ผักหวาน
อืมผักหวาน
อ่อนอยู่บ่ผัก
หวานอ่อน
หวาน
แซ่บอยู่ได้
กินเบิดปะหลานแล้ว
ถือว่ามืออาชีพนะ
หาไส้กรอก โอ้ เมื่อยเลยนั่นน่ะ
หลานสาวอู้
อืมอย่าว่าแต่ป้าครูอยากกินหยังนี่จัดอย่าง
เพิ่น
เออ
เดียว
จัดให้เลยเต็มที่
หลานสาวไปหาซื้อไส้กรอก
ให้หลานสาวร่ำรวยเด้อโอ้ยไปแล้วบ่